สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินแหนมค่ะ แหนมทอดค่ะ ซื้อมา แปดสิบเจ็ด บาท ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นค่ะ ซื้อที่เฟรนชิพนะคะ นี่ค่ะแหนม นี่ค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ นี่นะคะ อืม อืม แล้วก็มีพริก อืม แล้วก็มีหอมด้วยค่ะ หอมค่ะ อืม สุกแล้วนะคะ อร่อย
ใช่ค่ะ ส่งให้เขาเพราะเขาจ้างเบื้องต้น เนี่ยเขาอ่ะกับหนูก็ได้มีการคุยกัน หนูบอกว่าพี่ค่าซ่อมมันก็ดีพี่บอกว่ายังไงพี่มันแพงมากพี่รับผิดชอบ
มากินด้วยกัน
พอไม่ได้ไหม
ใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ
แรก ต้องต้องเท่านั้นเพราะว่าหนูพูดเลยว่ารถหนูน็อตไม่เคยขยับไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำรถหนูอยู่ละ
ไม่ได้ตัดนะ อืม เปิดประตูไว้ เสียงรถเสียงดังมาก
ไหมว่าเขาจะต้องมีอะไรให้แม่นะแต่มันอาจจะเบาลงไม่มีค่าแรงช่าง แล้วก็ อ่า ค่าค่าซ่อมต่างๆอาจจะถูกลงเขาบอกว่าได้แต่
พริกไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ได้ไหม ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นเขาที่เจร
อร่อย
จาหาแต่สิ่งเลย มีแต่หนูอะค่ะ ไปหาเขา สาม หนูยังไม่ได้กลับนครปฐมเลย
อร่อยจริงๆ ตอนเราทอดเราก็จิ้มก่อน จิ้ม เอาส้อมจิ้ม มันจะได้ไม่แตก ไม่กระเด็น อร่อย อื้อหือ สุดยอด พริกไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ สิบบาทนิดเดียว โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ